เรากลับเข้าสู่นะครับการอบรมนะครับใน part ที่สามนะครับในส่วนของการที่จะเรามาร่วมนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการออกแบบเมนูอาหารนะครับที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียนเนาะนะครับระดับประถมศึกษานะครับก็ขึ้นอยู่ตามบริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในรูปแบบของงบประมาณนะครับงบประมาณที่เราได้รับจัดสรรมานะครับทราบมาว่าหัวละยี่สิบบาทหลายปีแล้วใช่ไหมครับที่ยังเป็นยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ ก็ อาจจะมีอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เราที่เราจะต้องมาดูว่าเราได้รับมาหัวละยี่สิบบาทแล้วมันจะสามารถที่จะออกแบบเมนูอาหารแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับส่วนใหญ่โรงเรียนก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบเมนูอาหารนะครับบางวันหนึ่งอย่างบางวันสองอย่างเนาะนะครับ ซึ่งเรามีการใช้โปรแกรมก็คือ Thai School Lunch นะครับ ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับสอบถามมาตรงแชทนะครับก็คือว่าอยากสอบถามท่านวิทยากรนะครับว่า มีมีคุณครูท่านหนึ่งบอกว่าให้นักเรียนรับประทานอาหารผลไม้ก่อนรับประทานอาหารมื้อหลัก บอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกหลักมากกว่าหลังทานมื้อหลัก ไม่ทราบว่าตรงนี้จริงเท็จยังไงบ้างเนาะนะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะครับที่บอกว่าให้รับประทานอาหาร ให้รับประทานผลไม้ก่อนก่อนที่จะจะรับประทานอาหารหลักนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ ขออนุญาตที่จะให้ทางด้านวิทยากรได้เป็นผู้ตอบประเด็นตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับโอเคครับเรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
โอเคครับ ต้อง ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ คำถามข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเนาะ ก็สำหรับ ในมุมของนักโภชนาการนะครับเนาะ การ รับประทานผลไม้ไม่ว่าจะเป็นก่อนอาหารมื้อหลักหรือว่าหลังอาหารมื้อหลักนะครับ เราต้องมองก่อนว่าได้รับพลังงานคุณค่าสารอาหารเท่า เท่าเทียมกันเนาะ ก็คือ หนึ่ง ส่วนของผลไม้ให้พลังงาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ใช่ไหมครับ อ่า ส่วนของวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะครับ ก็ได้เท่าเทียมกันหมดเลยครับ ก็ไม่ได้มีผลหรือว่ามีปัจจัยอะไรเนาะ เออ สามารถจะทานเวลาไหนก็ได้ anytime ครับเนาะ ทานได้ทุกช่วงเวลานะครับสำหรับผลไม้เนาะ แต่ก็คือต้องควบคุมปริมาณเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ ไม่ควรจะเกินวันละ สาม ส่วนต่อวันนะครับ อ่า โอเคนะครับ น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะ ในเรื่องของผลไม้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มในของ section ที่สามนะครับ อ่า อ่ะ โอ โทษครับ โอเคครับ ก็สำหรับ เรื่องที่สามนะครับ ก็คือการจัดรายการอาหารสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะสำหรับหัวข้อที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลักการกำหนดรายการอาหาร หรือว่าการ กำหนดเมนูอาหารให้กับเด็กๆนะครับ รวมไปถึงการแบ่งสัดส่วนการกระจายพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ เราจะต้องกระจายสัดส่วนแต่ละหมวดแต่ละหมู่อย่างไรนะครับ อ่า แล้วก็รวมไปถึง ของพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ แล้วก็ หัวข้อสุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่าคุณครูหลายหลายท่านน่าจะเคยใช้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือขั้นตอนการใช้โปรแกรม Thai School Lunch นะครับ อ่า อ่า สำหรับการกำหนดเมนูนะครับ อ่า การกำหนดเมนูอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ หลักการเนาะก็คือจะยึดหลักการดังนี้นะครับเนาะก็คือข้อที่หนึ่งก็คือยึดสัดส่วนปริมาณแล้วก็ความหลากหลายในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละมื้อด้วยนะครับเนาะแล้วก็ข้อที่สองก็คือต้องดูความพอดีของอาหารปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนะครับโดยยึดน้ำหนักตัวตามเกณฑ์ของเด็กนะครับอ่าส่วนข้อที่สามก็คือรายการอาหารในแต่ละมื้อของวันไม่ควรซ้ำกันนะครับเนาะแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือ ควรจัดอาหารให้ครบทุกมื้อนะครับ มื้อหลักก็คือเช้ากลางวันเย็นนะครับเนาะแล้วก็ ข้อที่ห้าก็คือเลือกอาหารให้เหมาะสมกับวัยนะครับของน้องๆนะครับ เนาะ โอเค ก็อันนี้เป็นสาระนี้ก็ได้มาจากฝ่ายโภชนาการของโรงพยาบาลศิริราชนะครับเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นการเกริ่นนำนะครับว่าเด็กวัยเรียนเนาะก็คือเด็กในช่วง หกถึงสิบสอง ปีนะครับเดี๋ยวขอข้ามสไลด์นี้ละกัน อ่าทีนี้เรามาถึง การจัดเอ่อการแบ่งสัดส่วนการกระจายพลังงานนะครับเนาะสมมุติว่าเมื่อคุณครูได้พลังงานของน้องๆมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันใช่ไหมครับอันดับแรกเลยนะครับเนาะเราก็จะต้องมีการกระจายสารอาหารเนาะสารอาหารหลักๆก็จะมีอยู่สามตัวก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนแล้วก็ไขมันหรือว่า fat นะครับอ่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราจะให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการคำนวณนะครับก็คือเอาห้าสิบตั้งคูณกับพลังงานความต้องการก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็น แปดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับเสร็จแล้ว เอ่อ ได้มา แปดร้อย กิโลแคลอรี่เนาะก็จะไปหารด้วยสี่นะครับเพราะว่า เอ่อ คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม จะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่เนาะ ก็จะได้คาร์โบไฮเดรตออกมาเป็นปริมาณกรัมนะครับ ในสุดท้ายของผลลัพธ์ก็คือ สองร้อย กรัม เนาะ ของคาร์โบไฮเดรต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ในส่วนของโปรตีนนะครับ จะต้องจัดให้ได้สูงเนาะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือให้โปรตีนสูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับเนาะ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวันเนาะ ของพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เมื่อคำนวณตามสูตรแล้วนะครับ ก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ เหมือนกันนะครับ คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนาะ หนึ่ง กรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ สี่ กิโลแคลอรี่นะครับ ก็คือเอา สี่ หารจำนวนกิโลแคลอรี่นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นกรัม ในส่วนของไขมันหรือว่า fat นะครับ เอ่อ จะกระจายอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ได้นะครับเนาะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คำนวณออกมาเป็น กิโลแคลอรี่ใช่ไหมครับเนาะ อ่า ทีนี้ ในส่วนของ fat เนี่ยจะไม่ได้หารกับ สี่ นะครับ จะต้องหารด้วย เก้า นะครับเนาะ หาร เก้า แล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กรัมนะครับ อันนี้คือการแบ่งสัดส่วนการกระจายพลังงานของ สารอาหารก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถกำหนดได้เลยนะครับ โปรตีนก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของไขมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน fat รวมกันแล้วจะต้องได้ หนึ่งร้อย พอดีเป๊ะนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เนาะ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ อ่า เสร็จแล้ว อ่า เรามาดูตารางเนาะ แป๊บนึงนะครับ อ่า เอ่อ จากตารางนะครับเนาะ เคนก็ได้ลองทำมานะครับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ จากการกระจาย พลังงานนะครับเนาะ ในหมวดแรกนะครับเนาะ หมวดของนมนะครับ ก็คือน้องๆก็จะ สามารถดื่มนมได้ สอง แก้วต่อวันนะครับ การแบ่งกระจายก็คือทั้งวันเนี่ยก็คืออาจจะให้มื้อเช้า หนึ่ง แก้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นมื้อเย็นเนาะ ก่อนเลิกเรียนอีก หนึ่ง แก้วหรือว่า หนึ่ง กล่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของไข่นะครับ เอ่อ อันนี้กระจายให้อยู่ที่ หนึ่ง ฟองทั้งวันเลยนะครับ สามารถกินได้เนาะ ก็คือกระจายในง่ายสุดก็คือส่วนใหญ่แล้ว ก็คือมื้อกลางวันน่ะเนาะ เออ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ผู้ปกครองที่บ้านบอกว่าเด็กๆก็จะเชื่อฟังคุณครูมากกว่าใช่ไหม อ่า แล้วก็ในส่วนของข้าวแป้งนะครับ อันนี้กระจายอยู่ที่ หก ทัพพีต่อวันนะครับ ก็กระจายเป็น สอง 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 ก็คือเช้า สอง ทัพพี มื้อกลางวันอยู่ สอง ทัพพี แล้วก็มื้อเย็นอีก สอง ทัพพีนะครับ นี่คือข้าวสวยเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนของเนื้อสัตว์นะครับ อันนี้ก็คือ หก ช้อนกินข้าวเนาะ ก็กระจายออกมาเป็น สอง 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 เช่นกัน ก็คือ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมื้อนะครับ นี่คือปริมาณของเนื้อสัตว์ที่ควรจะจัดให้น้องนะครับ ต่อมื้อ อ่า ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นหมวดของผักนะครับ อ่า ในผักเนี่ยก็จะเป็น สอง ทัพพีครึ่งนะครับ จริงๆเราสามารถกระจายได้นะครับเนาะ สอง ทัพพีครึ่งเนี่ยอาจจะกระจายในมื้อเช้าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็มื้อกลางวันกับมื้อเย็นก็คือมื้อละ หนึ่ง ส่วน หรือว่า หนึ่ง ทัพพีนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของผลไม้นะครับ อ่า อันนี้ก็ สอง ส่วนต่อวันน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นว่างเช้าแล้วก็ว่างบ่ายให้กับน้องๆนะครับ อ่า ส่วนใหญ่อันนี้เราเป็นรายการอาหารที่เราจัดให้กับผู้ป่วยเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของไขมันนะครับ แฟตนะครับเนาะ น้ำมัน อันนี้สำหรับเด็กภาวะปกติเนาะ จะได้น้ำมันอยู่ที่ ห้า ช้อนชานะครับ สามารถกระจายให้ได้ในมื้อกลางวันอยู่ที่ สาม ช้อนชา แล้วก็มื้อเย็น สอง ช้อนชานะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นเด็กที่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือว่าเริ่มอ้วนใช่ไหมครับ อาจจะต้องลดของลดปริมาณของน้ำมันเหลือเท่าไหร่ดีครับ ไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาใช่ไหมครับ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นการจัดส่วนสัดส่วนของอาหาร หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ แล้วก็เมื่อเราแบ่งปริมาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเนาะ การวางแผนเมนูอาหารนะครับเนาะ อันนี้ก็เอามาจากของฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เขาบอกว่าสมมติว่ามื้อเช้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นคนไข้เด็กของเขาเนี่ย มื้อเช้าเขาจะให้กินข้าวต้มไก่นะครับเนาะ ปริมาณก็ตามนี้เลยครับ ก็จะมีข้าวสวย สอง ทัพพี เนื้อไก่ประมาณ สอง ช้อนกินข้าว เห็นไหมครับ แล้วก็เขาก็จะใส่น้ำมันใช่ไหมครับ หนึ่ง ช้อนชาเนาะ แล้วก็มีการ เอ่อ เสริมนมอีก หนึ่ง กล่องนะครับนะ ส่วนว่างเช้าอันนี้เขา เขาก็จะให้เป็นกล้วยหอม หนึ่ง ผลเล็กนะครับ ถ้ากล้วยหอมผลใหญ่ก็แบ่งครึ่งนะครับ <chuckles> ประมาณนี้เนาะ ส่วนมื้อกลางวันนะครับเนาะ เอ่อ เขาบอกว่าเป็นข้าวหมูทอดไข่ดาวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะแบ่งสัดส่วนออกมาเป็น ก็จะเป็นข้าวสวยประมาณ สอง ทัพพีนะครับ หมูทอดประมาณ สี่ช้อนโต๊ะนะครับเนาะ แล้วก็จะมีไข่ดาวหนึ่งฟองนะครับ น้ำมันที่ใช้ทอดก็อยู่ที่ประมาณสามช้อนชาโดยประมาณนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกผัก ผักเนาะ ผักที่เสริมเข้าไปก็จะเป็นพวกแตงกวาหรือว่ามะเขือเทศนะครับ โอ้โฮ แตงกวาเขาให้เยอะเหมือนกันเนาะ หนึ่งทัพพีไม่รู้ว่าทานหมดหรือเปล่านะครับ อ่า ส่วนว่างบ่ายนะครับ อันนี้ก็เสริมเป็นพวกผลไม้เช่นกันเนาะ เอ่อ อันนี้เขายกตัวอย่างเป็นมะม่วงนะครับ ครึ่งผลกลางนะครับ อ่า ส่วนมื้อเย็นนะครับ อ่า มื้อเย็น โอ้โฮ เขาบอกว่าข้าวน้ำพริกผักต้มปลาทูทอด เอ่อ จริงๆ ตำรับนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเด็ก เด็กจะทานได้หรือเปล่าเนาะ น้ำพริกนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนาะ อ่า แล้วก็มีการเสริมเป็นพวก เอ่อ แกงจืดนะครับ ผักกาดขาวหมูบดเนาะ อ่า หากเราไม่มีหมูบดเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ เต้าหู้หลอด เต้าหู้ไข่ใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ก่อนนอนในมื้อก่อนนอนเนี่ยเขา เขาก็จะเสริมนมอีกหนึ่งกล่องนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการจัดเมนูเนาะ วางแผนการจัดเมนูของความต้องการพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ สำหรับเด็กนะครับ ทีนี้มาถึงการกำหนดพลังงานเนาะ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ อันนี้ก็เหมือน เหมือนเดิมเลยครับเนาะ การกำหนดเนาะ คาร์โบไฮเดรตเนาะ ก็ ก็จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ คำนวณตามสูตรนะครับ ก็จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับ โปรตีนให้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ คำนวณตามสูตรแล้วก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบ กรัมนะครับ ส่วนไขมันนะครับ แฟต เนาะ ให้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณตามสูตรแล้วก็จะให้อยู่ที่ ก็จะได้อยู่ที่ หกสิบ กรัมนะครับ อ่า สำหรับการจัดเมนูนะครับ อันนี้ เอ่อ สามารถกิน เอ่อ กินไข่ได้หนึ่งฟองเนาะ ดื่ม ดื่มนมได้สองแก้วนะครับ ก็จัดเหมือนกับพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย ได้เลยนะครับ ส่วนข้าวนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น แปด ทัพพีต่อวันใช่ไหมครับ อ่า เราก็จะมีการกระจายนะครับเนาะ ตามบริ เอ่อ เขาเรียกว่าพฤติกรรมการบริโภคเนาะ สมมุติว่าถ้ากลุ่มเด็กคนไหนที่ชอบทานข้าวมื้อเช้าเยอะ เราก็จะให้ข้าวในมื้อเช้าเป็น สาม ส่วนเนาะ มื้อกลางวัน สาม ส่วน แล้วก็มื้อเย็น สอง ส่วนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กคนไหนที่ไม่ค่อยชอบทานข้าวมื้อเช้า เราอาจจะลดข้าวมื้อเช้าเหลือเท่าไหร่ดีครับ สอง ทัพพี อย่างนี้เนาะ อ่า สอง ทัพพี มื้อกลางวันอาจจะเป็น สาม ทัพพี แล้วก็มื้อเย็น สาม ทัพพี อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับเนาะ ของ ของพฤติกรรมการบริโภคของเด็กนะครับ แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับ อันนี้ให้กินได้อยู่ที่ เจ็ด ช้อนกินข้าวนะครับ ต่อวัน กระจายเป็นแต่ละมื้อก็คือ สาม สอง สอง นะครับ อ่า แล้วก็ในหมวดถัดมาเนาะก็จะเป็นหมวดของผักนะครับ อันนี้ให้กินผักได้สองทัพพีเท่ากันนะครับ กับพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ผลไม้อันนี้ก็กินได้สองส่วนเช่นกัน แล้วก็ไขมันก็อยู่ที่ห้า ห้าช้อนชาต่อวันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กระจายได้ตามมื้อก็คือ หนึ่ง สอง สอง นะครับ ในเรื่องของน้ำมันนะครับ หรืออาจจะยุบรวมเป็นพวกผัดกับทอดวันละหนึ่งมื้อก็ได้นะครับ ก็จะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนชานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการออกแบบเมนูเนาะ อ่า การออกแบบเมนูของพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ก็ฝ่ายโภชนาการของโรงพยาบาลศิริราชนะครับเนาะ ส่วนใหญ่มื้อเช้าก็จะออกแบบหน้าตาออกมาเป็นข้าวต้มนะครับเนาะ ข้าวต้มใส่เนื้อสัตว์ต่างๆ เลือกได้เลยนะครับ ปริมาณตามนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของกลางวัน อ่า โอ้โห เมนูนี้น่าทานมากเลย เส้นหมี่ราดหน้าทะเลนะครับเนาะ เขาบอกว่าก็จะมีเส้นหมี่เนาะ หมี่ขาวนะครับ ลวกอยู่ประมาณ สามทัพพีนะครับ แล้วก็มีพวกซีฟู้ดใช่ไหมครับ อยู่ประมาณ สองช้อนกินข้าวนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำมัน ใส่น้ำมันในเส้นที่ใช้ผัดเนาะ แล้วก็ในการปรุงประกอบอยู่ที่ สองช้อนชานะครับ แล้วก็จะมีผักต่างๆนะครับ ของราดหน้าอยู่ที่ประมาณทัพพีครึ่งนะครับ ส่วนว่างบ่ายอันนี้ก็จะให้อยู่เป็นมะละกอสุกหนึ่งส่วนนะครับ จำได้ไหมเอ่ยว่ามะ มะละกอหนึ่งส่วนกี่ชิ้นคำครับ ประมาณ แปด ชิ้นคำนะครับ หกถึงแปด ชิ้นคำเนาะ ให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนมื้อเย็น โอ้โห เป็นเมนูน้ำพริกมาอีกแล้ว <chuckles> อ่า แล้วก็จะมีพวกผัดโป๊ยเซียนนะครับ อันนี้เป็นผัด ผัด ผัดผัก แปด ชนิดนะครับเนาะ แล้วก็จะมีน้ำมันอยู่ สอง ช้อนชา แล้วก็จะมีแกงจืดนะครับ สอดไส้ไก่สับ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ สามารถบริหารจัดการเป็นเมนูอาหารได้ อ่า แล้วก็จะมีเสิร์ฟนมก่อนนอนอีกหนึ่งกล่องนะครับ สองร้อย มิลลิลิตร จริงๆจะต้องเป็นนมขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของการออกแบบเมนูนะครับ การคำนวณสัดส่วนอาหารต่างๆเนาะ ให้เหมาะสมกับพลังงานที่เรากำหนดให้กับน้องๆนะครับ เด็กปฐมวัยนะครับ อ่า ทีนี้เคนก็จะขอพูดถึงในเรื่องของการใช้โปรแกรม Thai School Lunch ใช่ไหมครับเนาะ ก็ง่ายๆเลยเนาะ อันนี้เคนก็ไป search ใน Google นะครับเนาะ ก็ไปหาคำว่า Thai School Lunch นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าตาโปรแกรมออกมาแบบนี้เนาะ ตามลูกศรตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่า พอคลิกเข้าไปก็จะขึ้นหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เนาะ หน้าตาเว็บไซต์นะครับ อ่า แล้วก็ให้เลือกตรงผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ตรงปุ่มตรงนี้ อ่า ลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะให้กรอกลงข้อมูลนะครับ เลือกช่วงชั้นอนุบาลเนาะ ประถมเนาะ สมมติว่าของเราก็เลือกในช่วงชั้นประถมนะครับ หกถึงสิบสอง ปี อ่ะ เสร็จแล้วก็เลือกข้อมูลในเรื่องของสำรับว่าไอ้ตำรับอาหารเนี่ยแนะแนะนำมาจากไหนเนาะ ซึ่งมันก็จะมีตำรับอาหารเนี่ยแนะนำมาจากระบบหรือว่าสถาบันโภชนาการของมมหิดลนะครับ หรือว่าสำรับที่ได้จากโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ แล้วก็จะมีการ อ่า ให้เลือกใส่เมนูอาหารเนาะ สมมติว่าถ้าเราลองใส่เป็นไข่พะโล้ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ตรงค้นหาตามชื่อตรงลูกศรสีเหลืองนี่นะครับ ก็คือไข่พะโล้ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่ข้อมูลไปก็จะแสดงผลออกมา อ่า ซึ่งหน้าตาของการแสดง แสดงผลเนี่ยก็จะได้ เอ่อ สำรับอาหาร ปริมาณสารอาหาร แล้วก็คะแนนโดยรวมของสำรับอาหารนั้นๆนะครับ ดังนี้เนาะ อ่า ก็จะมีพลังงาน โปรตีน ไขมัน ใช่ไหมครับ รวมไปถึงสารอาหารเนาะ วิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นนะครับ ของเด็กปฐมวัยแสดงออกมานะครับ อ่า จริงๆตรงนี้เนาะ เอ่อ ต้องบอกว่ามีหลากหลายเมนูให้คุณครูได้เลือกใช้กันใช่ไหมครับ ใน Thai School Lunch เนาะ เออ จริงๆอยากให้คุณครูลองแชร์ประสบการณ์นะครับเนาะว่าใครที่เคยมีประสบการณ์ใช้เมนูตรงนี้มาแล้ว เอ่อ โปร โปรแกรมตัวนี้มาแล้วบ้างอะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
ไม่แน่ใจว่าเมนูส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตที่แต่ละโรงเรียนนิยมทำเป็นเมนูอาหารกลางวันเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ เป็นไปตามเมนูที่เราได้ออกแบบใน Thai School Lunch หรือเปล่า หรือว่าเราเราได้ออกแบบขึ้นมาใหม่หรือยังไงประมาณนี้ครับผม ยังไงร่วมแลกเปลี่ยนด้วยกันนะครับ อาจจะส่งมาทางในแชทก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเปิดไมโครโฟนร่วมพูดคุยก็ได้เช่นเดียวกันครับ แกงจืดครับ ทราบมาว่านะครับ แกงจืด แกงจืดนี่ใส่อะไรบ้างครับ
เออ ครับ ใช่เนาะ แกง แกงจืด
<chuckles>
โอ้โฮ
ใส่วุ้นเส้นนะครับ ใส่หมู ใส่อะไรประมาณนี้ไหมครับ หรือยังไงดีครับ
อ๋อ
อ่าครับ
โอ้โฮ มี มีทั้งเมนูอาหารจานเดียวด้วยนะครับ ก็มีข้าวมันไก่ อ๋อ ไข่พะโล้ แกงเขียวหวาน ข้าวผัด ใช่ไหมครับ โอ้
อืม
น่าทานมากเลยครับ ข้าวผัด
ใส่
ข้าวผัดรวมมิตร อ่า ข้าวหมูแดงนะครับ
ครับ ไข่พะโล้ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง แกงจืดแตง หมูวุ้นเส้นครับ โรงเรียนบ้านหนองผึ้งสอบถามมาครับว่า เมื่อก่อนใช้แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว และยังจำเป็นต้องใช้อยู่ไหมครับ
อืม ก็สำหรับ สำหรับคำถามนี้ ใช่ไหมครับ ก็ ก็ ก็ต้องตอบไปก่อนว่า ใน ในระบบอะครับ ทางของ สพฐ. เขาต้องการให้เราแสดงคุณค่าทางโภชนาการของเราอะ ทำรายงานส่งกลับไปหรือเปล่าเนาะ ถ้าเขาต้องการ ใช่ไหมครับ เราก็จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ Thai School Lunch ตรงนี้เนาะ เพราะมันก็จะเป็น reference ที่เราสามารถอ้างอิงส่งข้อมูลกลับไปทางต้นสังกัดของหน่วยงานได้ ใช่ ใช่ ใช่ไหมครับ เออ
อืมมีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ <chuckles> เป็นเมนูพิเศษครับ
โอ้โฮ หลากหลายเมนูมากเลย น่าทานมากเลยครับ
ครับ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายครับ แกงเขียวหวาน ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดวุ้นเส้น แกงเผ็ดหมูใส่ฟักทอง ข้าวมันไก่ ลาบไก่ ส้มตำไก่ทอดก็มีครับ
โอ้ โอ้ น่าทานมากเลยครับ <chuckles>
<chuckles> จริงๆมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง
จะต้อง have
<chuckles> ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วเนาะเรา เวลาเราพูดเรื่องเมนูตรงนี้มาก็เริ่มเริ่มหิวแล้วนะครับ
have lunch แล้วเนาะ
อดใจรอนิดนึงก่อนครับคุณครูครับรอแป๊บนึงก่อนครับ
<chuckles>
มีแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมครับถ้างั้นเราก็จะได้ไปในส่วนต่อไปได้เลยครับ
โอเค
ก็จะเป็นในส่วนของคำถามคำตอบ อืมครับคุณครูจรัญพงศ์นะครับ ร่วมแลกเปลี่ยนมาว่าโรงเรียนรายงานผลการดำเนินงาน หน่วยงานท้องถิ่นทุกภาคเรียนครับ โดยยึดไทยสคูลลันช์เป็นหลัก
ใช่ๆ
ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าหลักๆตอนนี้ก็คือก็เราก็อิงตามไทยสคูลลันช์เนาะนะครับ ซึ่งก็เป็นเป็นโปรแกรมที่เรายังต้องได้ใช้นะครับ
ใช่
และก็ต้องมีการรายงานผลต่อเนื่องแบบนี้ตลอดไปครับ มีเมนูก๋วยจั๊บก็มีครับ มีประเด็นอื่นร่วมแลกเปลี่ยนไหมครับคุณครูครับ วงเงินยี่สิบบาทต่อหัวเนี่ย มีมากี่ปีแล้วครับเนี่ยยี่สิบบาทต่อหัวเนี่ย รู้สึกว่าก็เหมือนจะนานหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปรับเพิ่ม ราคาไม่ได้เพิ่มจำนวนเงินวงเงินตรงนี้ขึ้นมาเลย มีกรณีสอบถามเข้ามาครับว่าถ้าในกรณีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสซึ่งอยากให้ มัธยมม หนึ่งถึงม สามรับประทานด้วยมีความจำกัดด้านงบประมาณต้องใช้โปรแกรมไทยสกูลลันด้วยไหมคะ ในส่วนของมัธยมศึกษา นะครับก็จะ อายุเนาะอายุก็จะประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปี นะครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนของอีกอ่าเป็นเป็นอีกระดับหนึ่งที่เราต้องเสริมสร้าง แล้วก็ให้ปริมาณสารอาหารที่เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่ง อันตรงนี้ท่านวิทยากรให้คำแนะนำนิดนึงครับถ้าเป็นกรณีของ นักเรียน ขยายโอกาสนะครับ
ม. ต้นใช่ไหมครับ อ๋อก็
เป็นเป็นกลุ่มของม.ต้นครับ
ม.
ม.
ต้นเนาะก็คือ
ต้นตรงนี้
ม.หนึ่ง ถึง ม.สาม นะครับ
ครับครับผม
ก็จริง ๆ แล้วนะครับเนาะ ใน ในช่วงวัยน้อง ม.ต้นเนี่ย ก็คือเป็นช่วงของเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็ม อย่างเต็มตัวแล้ว ใช่ไหมครับ ก็สำหรับความต้องการพลังงาน ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรีเนี่ย ก็คือตอบโจทย์เลยครับ เนาะ แล้วก็เราอาจจะต้องมีการคำนวณ Thai School Lunch เข้าไปเพื่อที่จะเป็นแหล่งอ้างอิง เพื่อดู พ ค่า ค่าพลังงาน หรือว่าสารอาหารที่จำเป็นน่ะครับ เนาะ คุณครูครับ